ก็จะมาพูดการต่อของ ROM หลาย ๆ ตัวนะ ก็อันเนี้ยเป็น memory แล้วก็ภายในมันก็จะมีข้อมูลเยอะ ๆ ใช่ปะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาแบบแบ่งภายในให้ดูว่าแบบ ให้เป็นเหมือนแบบหน้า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 แล้วก็ค่อยๆอ่านทีละหน้าให้ดู ก็คือโดยจะใช้การต่อเป็น ROM หลาย ๆ ตัว การต่อ ROM หลาย ๆ ตัวเนี่ยก็เดี๋ยวจะใช้แบบ 74LS 138 มาช่วย แต่ว่า การต่อก็จะเป็นวงจรประมาณนี้ แล้ว ปกติอะถ้าต่อทั้ง ROM ทั้งแรมรวมกันอะก็จะแบบ ROM ต้องอยู่ฝั่งซ้ายก็มาก่อนแล้วค่อยต่อด้วยแรมCPU เนี่ยก็จะมี Memory Write Memory Read แล้วก็ Chip Select ตรงนี้ แล้วก็มี Output เนี่ย 15 ขา มี D1 D2 แล้วก็ Memory Write เนี่ยก็คือเหมือนเอาไว้ เขียนค่า อันนี้ก็ Memory Read ก็อ่านค่า แล้วก็ไอตัว Chip Select เนี่ยจะเป็นแบบขาที่ทำหน้าที่เหมือนคอยแบบเลือกว่าเราจะอ่านข้อมูลหน้าไหน หรือแบบเป็น ROM ตัวไหนแบบเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ ส่วนไอสัญแต่ว่าการต่อ ROM หลาย ๆ ตัวเนี่ย เราจะปล่อยเฉพาะสัญญาณของ Memory Read เท่านั้น ก็คือยังไม่ต้องสนใจการ write สัญญาณ read ก็เหมือนแบบ ให้ทำให้เรารู้ว่าเราอ่านหน้านั้นไปแล้ว ROM นั้นไปแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าการทำงานของ Chip Select เนี่ยเป็นยังไง ซึ่งการทำงานของ Chip Select นะจะใช้ decoder คือ 74LS 138 ก็จะมี input ทั้งหมด 3 ตัว มี output 8 ตัว ซึ่ง Chip Select จะทำงานว่าแบบจะตีความว่าเราเนี่ยกำลังจะอ่าน ROM ตัวไหนอยู่ แล้วก็ตอนนี้จะต่อ ROM ตัวละ 8K ก็คือใช้เท่ากัน ซึ่ง 8K เนี่ยนะ ก็จะมี input A0 ถึง A12 ซึ่งเนี่ยจากขา CPU อ่ะมันมี output 15 ขาใช่ปะแต่ว่าไอ้ ROM 8K อ่ะมี 12 ขา เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือ 3 ขาที่ลอยอยู่ เราก็เลยเอาไอ้ 3 ขาที่ลอยเนี่ยไปต่อกับ chip select ก็คือเป็นขา A13 A14 แล้วก็ A15 ซึ่งแบบใช้ว่ามันอ่ะเป็นตัวเอาแบบเป็นตัวเลือกหน้าที่จะอ่าน ROM ก็คือต่อมา การส่งค่าก็จะเริ่มแบบว่าส่งค่า address ไปจาก CPU เข้าสู่ ROM ตัวแรกก็คือ 8K ใช่ปะแล้วมันก็จะทำการ อ่ะ มันจะทำการอ่านค่า ROM นะ ก็คือแบบสมมุติว่าไอ้ตรง chip select อะไอ้ขา A13 A14 A15 มันเป็น 000 ไอ้ตัว Y0 อะมันก็จะเป็น อ่ะตัว Y0 เนี่ย output Y0 อะมันก็จะแบบเป็น active high ก็คือจะทำงานทำให้เรารู้ว่าเนี่ยเราอ่ะจะต้องอ่านค่า ROM ตัวแรก พอเราอ่านค่า ROM ตัวแรกเสร็จเนี่ย อ่ะ อันเนี้ย000 ใช่ปะก็คือสมมุติให้ไอตัวเนี้ยเป็น y0 นะ พออ่านค่าตัวนี้เสร็จใช่ปะไอตรง a13 a14 a15 ที่เป็นขาของ chip select อ่ะ มันก็จะแบบเปลี่ยนเป็น 001 ก็คือ 001 ตรงเนี้ย อ่ะ มันก็จะทำให้ขา y1 ตรงเนี้ยทำงาน ซึ่ง y1 ก็คือ ROM ตัวถัดมา อันนี้ก็คือเหมือนไอสัญญาณ read เนี่ย ก็จะแบบไปอ่านค่าที่ y1 แทนก็คือ ROM ตัวที่ 2 แล้วก็จะเป็นแบบเนี้ยถัดไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้อ่านค่า ROM ตัวถัดๆไป อ่ะ ส่วนแรมเนี่ยก็คือเหมือนกันเลย อ่านค่าเหมือนกันเลย วิธีทำก็จะเหมือนกัน ต่อมาก็คือถ้าสมมติแบบต่อ 8K อ่ะ มันก็จะแบบง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ต่อมาจะอธิบายแบบที่เป็น 8K 16K คือค่าไม่เท่ากัน อ่ะ ก็คือต่อเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเป็น 16K อ่ะ ถ้าเป็น 16K อะนะ ไอตรง input ของ ROM ที่ 16K อ่ะ จะมี input ทั้งหมด 13 ขา เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือร้อยแค่ 2 ขา ก็จะไม่พอกับ chip select เพราะฉะนั้นไอตรง chip select อ่ะ ปกติขา A13 อ่ะ ก็คือเหมือนแบบไปต่อคู่กับมันเลยอ่ะ แต่ตามเนี้ย แล้วก็ทำการอ่านค่า chip select เลือกเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ